ลงนี่นี่ก็เราไปดูปล่องภูเขาไฟกระโดง ไป
ไม่ลุกไปตั้ง
ไปทางนี้ พญายน้อย
หาหาพระอาจารย์นั่งมา
อำเภอบุรี ไปเด็กเทียน เราจะแสดงความอ่อนแอ
แล้วมันต้องไปแต่เช้า
<laughs>
ระวังด้วย
ซับตีแตกไปเลย <laughs> นี่ ต้องบอกยมนงทำแบบนี้น่ะเป็นตู้เก็บน้ำ เฮ้ยยมนง ทำแบบนี้ตู้เก็บน้ำ
นี่หมุนเวียนเลย
หมุนเวียนไงตู้เก็บน้ำ
ใช่ใช่ จะได้ทำแบบว่าเป็นศิลป์น่ะเนาะอาจารย์
ใช่ ท่อตรงมุงนี่ <laughs>
ไปนู่นทำไหน
เอานู่นแล้วเขาลุกไอ้นี่เด้อ ในวัวตั้งหลายเที่ยวเพื่อนนี่คนนี้ เออ
นี่ปล่องภูเขาไฟ
นู่น ข้างล่าง นี่แหละนับรอบไปเลยนี่ตรงนี้แหละ
รอบนี้ปล่องภูเขาไฟ
ใช่ แล้วเราก็ลงไปดู จะอยู่ใต้สะพานพอดี ยังนะ อันนี้ยังเบาต้องเจอเขาวงพระจันทร์ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบขั้น
อาหารป่า
นี่เขาเรียกว่า ปล่องภูเขาไฟ เมื่อหลาย ไม่รู้ปีนับไม่ได้
เนี่ยที่ทำได้มา
นั่นแหละนั่นแหละนู่นอ่ะ
แล้วเหลือแต่ เหลือ
อันนี้เขาตั้งเขาจะเลี้ยงหินเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงขึ้นให้สำเร็จว่าเราจะเลี้ยงได้ไหมอะไร ในครั้งเดียว เว่าว่าให้ล่มเลย ความเชื่อส่วนบุคคล
ทุ่ม หากว่าได้ทุ่มหมู
คุ้มแล้ววันนี้
แล้วก็โยม ไปรู้ก่อน พระอะไรโยมไปปฏิบัติผิดหวัง
<laughs>
ดีไหมโยม เงิน
ภูเขาไฟกระโดง รอยเขาเลี้ยง เราก็สามารถเลี้ยงได้ <coughs>
นู่นเดี๋ยวตัวนี้ขึ้นสะพานนู่น
เป็นสะพานเขาเรียกภูเขาไฟนี่ปล่องภูเขาไฟ แต่น้ำยามยามฝนเนี่ยมันจะมีน้ำ
ใช่
ฝนตกน้ำขังนี่นะ
ใช่ ปล่องภูเขาไฟ
เอาเลี้ยงเลี้ยง
นกกระเรียน
เลี้ยงสักหน่อย
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง เอาเลี้ยงหินจักหน่อยให้สูงใครดูใครจะสูงแต่ถ้าล่มแล้วคือละ ถ้าเลี้ยงแล้วไม่ล่มนั่น <laughs> ยังไม่ทันไรเลย เอาเราอีกทีนึงอ่ะ
ตั้งแล้ว
เอาเรามาจับหาเลี้ยงใหม่ก็ได้
เรื่องของในหลงอยู่แล้ว อืมมันสาดนี่
โอ้โอ้พญาชายทำได้แฮะ
คุณยอ มาชัย
<laughs>
เป็นเอาของใหญ่ทำได้ไหม
อันนี้ยก
อ๋อเรียนอยู่
หืม <laughs> ดูนะดูไม่ใช่น้อยนะความพยายามนะดูแก้เธอน่ะ
เราต้องเอาฐานให้แน่นหนาไว้ก่อน
นี่
ถ้าฐานแน่นหนาอะไรมันก็ง่าย
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นสะพานกัน หลวงพี่แกไปแล้วแกทนไม่ไหวแล้ว
จะอยู่หรือว่าจะ
นี่เอากันนี่เนาะ
โอ้โห ขอใหญ่ไว้ข้างบนนะไม่ใช่ใช่บอก
ขออยากไปหมดน้อยน้อยน้อย
<laughs>
นี่เสียงโชค
เสี่ยงโชค
อ๋อ
ไม่จะเรียนที่สำเร็จไหมเนาะ
โอ้นี่เด้
เสียงโชคเสียงโชคเขาเรียกว่าเสียงโชค
เสียงโชคด้วยนะ
สาธุ
นะทำอะไรก็ได้เนาะ งวดหน้าหกตัวเลย
เออเออ
งวดหน้าหกตัว
คือหัวเราะตัวเอง
ครั้งสุดท้ายครั้งที่สามจิตสู่ไหม
สำเร็จ
หรือว่าเอาแค่สองครั้งพอ
เอาพอประมาณ
ฮะ
พอแล้วพอแล้ว
ครั้งที่สามคือกะว่าแค่ไหนคือยุดแค่นั้นอย่าให้ล่ม อืม
สามนี่
สามไม่ถ้าถ้าว่าคิดว่าพอแค่นี้ก็คือแค่นี้ไม่ต้องถึงสาม
พอแล้ว แค่นี้เลยถ้าถ้าไม่ลงได้
อ่าพอแค่นี้คือพอแค่นี้ลูก แต่โยมนงรู้สึกว่าจะล่มไปสองที่เลย
เอาแหละไม่ร่มหรอกได้เท่านั้นแหละ ได้แปด
<laughs> ถามจริงเขาเขาอะไรนะเก้า
เก้า
เขาจะเอาเก้าเอาให้ได้เก้าก้อนอ่ะ
หนึ่ง
พวกลินข้างข้างล่างแต่ถ้ามันต่ำก็ไม่ดีแก
สามสี่ เจ็ดแปด อันนั้นไม่ต่ำด้วยกัน พอดีพอดีประมาณ
โยมนงบอกลมสองทีเลยเด้อ
เอาใหญ่จะไปอยู่บนใครก็เคยเรา
เอาเอาใต้เอาใต้เอาฐาน
โอ้โหดูทำมันความพยายามสูงนั่นไง ไม่ได้ละทำ
ไอ้ใหญ่ก็ไม่ไต
<laughs> เออ มันน่าคิดได้ตั้งแต่แรกเลย จนบางคนเอาไปตั้งข้างบนนี่นี่นี่อย่างพวกนี้เอาไปตั้งข้างบน
สี่ เจ็ดแปดเก้าโอ้สุดยอด
อืม
เก้าคือกันของฉันน่ะ ได้ผล
วันนี้ไป วันนี้ทางไปทำบุญคนปฏิบัติธรรมทางใดทำบุญเทศมหาชาติ
ใช่
กลับมาลงหน้าทองณหน้าทองอีกโอ้ณหน้าทอง
สำเร็จ
ณหน้าทองแล้วนี่ตอนแรกตอนแรกตอนแรกคิดว่าจะเรียกเขาไปทำไมนี่ไม่ใช่น้อยบอก
สูงแล้วพอเลย
ตอนแรกคิดว่าจะเรียกเขาไปทำไมนี่
อย่าให้ล้ม
รู้แล้วมันเรียกเขาไปลง
พอพอ
โอ้ครั้งสุดท้ายเอาจนได้เนาะโอ้ถึงไงโอ้ได้ไง
เอาเอาแค่เก้าพอ ยายก็ได้เก้า
สามก็ได้เก้าก็ได้
อ่า
พระพุทธธรรมพระสงฆ์
ไปขึ้นสะพานกัน ขึ้นสะพาน พูดสะพาน ขึ้นไปชมบนนู่นไง
ถึงทางไหนก็ได้นี่
ขึ้นทางนี้นี่นี่ก็ทำมันนี่ไว้
เห็นเข้ามาแต่เงิน
บางคนก็ไปทางนี้ก็ได้ที่ทางปูนเองจะไปทางนี้ก็ได้ทางนู้นก็ได้ ขึ้นทางไหนก็ได้จะไปทางนี้ก็ได้ปะ อะไรจะได้ลงนู่นพอดี
เอาจะถึงวัดแล้วเหรอ เอาท่านไปทางนั้นก็ได้เดี๋ยวลัด
นี่เขาเขาเรียกว่าต้นตำรับ นี่นะ พระเจ้าหลานเธอ นะเจ้ามาปลูกนะต้นนี้ นี่เจ้ามาปลูกต้นแปะ สัญลักษณ์ของบุรีรัมย์แต่ก่อนเขาเรียกอะไรเมืองแปะ เมืองแปะต้นแปะ ต้นแปะ อ้าวถ่าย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  ไปยืนไปยืนโยมน่ะโยมน่ะ
ร่วมกันเลยนะคุณว่ามาแต่สองสามคน
มาลงหน้ามา มอน
มาให้ท่านข้างหลังเดี๋ยวโยมที่นั่งข้างหน้า
โอ้ยหาบอดแทรกกัน หาบอดแทรกกัน ถามไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่วิ่งไปถ่าย นะท่านท่านนั่งยืนบนนั่นก็ได้เดี๋ยวโยมยืนทางต่ำๆ
ยืนทางขอบน่ะหลวงพี่ไปทางโน้น
จะได้เห็นภูเขาไฟดากระโดง
ท่านกิติไปทางโน้น
นั่งลง แกไปยืนไหน